สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ 24 กรกฎาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ข่าวที่ทำเอาแฟนหงแดงอย่างเราๆเนี่ยได้ลุ้นกันแบบต่อเนื่องอีกแล้ว เมื่อตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนครับได้ออกมายืนยันเข้ามาล่าสุดหมาดๆว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้แจ้งต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงความต้องการของเขาที่จะพิจารณาย้ายออกจากทีมแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ณตอนนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็รับรู้ถึงการตัดสินใจของอเล็กซานเดอร์ อิซัคแล้วด้วย และก็กำลังตัดสินใจว่าเขาจะสามารถย้ายทีมอย่างไรได้บ้าง และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางนิวคาสเซิลเองก็ได้เริ่มต้นพิจารณาในการจะมองหากองหน้าตัวใหม่ระดับท็อปในตลาดซื้อขายรอบซัมเมอร์นี้แล้วเช่นกันครับ เพื่อเข้ามาแทนที่กองหน้าตัวเก่งชาวสวีดิชนั่นเอง นอกจากนี้ครับทางโรมาโนยังได้ยืนยันอีกด้วยว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้ปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นยังซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตัวเขาได้รับความสนใจจากสโมสรอัลฮีลาน และก็แน่นอนว่าเขายังคงตกเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยเลยในเรื่องนี้อีกด้วยครับ และกับเรื่องของอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับในขณะเดียวกันอีกหนึ่งสายข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างดาวิดออนสตีนแห่ง The Atlantic ก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงครับว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้แจ้งกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วว่า เขาต้องการที่อยากจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และในเวลานี้ตัวของอิซัคนะก็ไม่ได้อยู่ในทีมที่จะทำการอุ่นเครื่องกับเซลติก และตัวเขาก็ไม่ได้เดินทางไปกับทีมเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียอีกด้วยโดยที่นิวคาสเซิลนะครับก็ให้เหตุผลที่ว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ต้นขา และในตอนนี้ครับลำดับแรกเลยก็คือความตั้งใจของนิวคาสเซิลต้องการจะให้อิซัคนั้นต่อสัญญาฉบับใหม่ที่พวกเขาปรับปรุงมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ว่าพวกเขาเองก็กำลังพิจารณามองหากองหน้าคนใหม่เอาไว้ เป็นตัวแทนของเขาไว้แล้วเช่นกันด้วยครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทั้ง2รายงานจาก2นักข่าวระดับชั้นนำออกมายืนยันแบบนี้ ทีมหงแดงเราเรียกได้ว่ามีลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับและก็แถมให้อีกนิดนะครับกับรายงานของทางมาร์ตินฮาร์ดี้นักข่าวจาก The Times อีกสื่อยักษ์ของอังกฤษ ซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคต้องการจะเล่นฟุตบอลระดับสูงต่อไปในช่วงนี้ของอาชีพ ซึ่งก็ทำให้การย้ายทีมของเขาไปยังลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดนะก็มีแนวโน้มมากกว่าการย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับและที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือเมื่อทางเอียนดอยส์อีกหนึ่งสายข่าวคนดังได้ยืนยันหลังจากที่มีข่าวว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคแจ้งต่อนิวคาสเซิลว่าเขาอยากจะย้ายทีมว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเตรียมพร้อมกับข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับนิวคาสเซิลเพื่อจะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวคราวของกองหน้าตัวใหม่ราคาแรงได้ใจของทีมอย่างอูโก เอคิดิเก้ ที่ล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่าเจ้าตัวเดินทางถึงฮ่องกงและจะเข้ารายงานตัวกับทางอาร์เนส สล็อตกุนซือของทีมพร้อมกับทีมงานของสโมสรและจากนั้นก็จะพบปะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เพื่อทำความรู้จักกันในลำดับถัดไปนั่นเองครับและจากภาพที่เห็นนี้ครับตัวของเอกิติเกก็ได้เข้าไปทักทายเพื่อนๆพี่น้องนักเตะลิเวอร์พูลขณะซ้อมและจากรายงานนะครับเอกิติเก้เนี่ยจะใส่เบอร์เสื้อที่ยังไม่ได้กำหนดเป็นการชั่วคราวสำหรับการลงเล่นในเกมทัวร์เอเชียในครั้งนี้ก่อนจากนั้นก็จะมีการเปิดเผยเบอร์เสื้อชุดแข่งอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 สิงหาคมและมันก็จะเช่นเดียวกันกับทั้งเจเรมี่ฟริมปงฟอรินเวียสมิลอสเคอร์เคสจอร์จี้มามาดัชวินลี่และก็เฟรดดี้วูดแมนที่ก็รอการเปิดตัวเบอร์เสื้อก่อนหน้านี้เหมือนกันครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลัมเบียของทีมนะครับที่ก็ยังอยู่กับข่าวลือการย้ายออกจากทัพหงแดงของเราอย่างต่อเนื่องโดยที่ล่าสุดครับฟาบิซิโอ โรมาโนที่ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้วางแผนในการเสริมนักเตะในตำแหน่งปีกเอาไว้แล้วหากว่าลุยส์ ดิอาซต้องการจะย้ายออกจากทีมไปจริงซึ่งหากว่าดิอาซย้ายออกไปลิเวอร์พูลจะทำการเซ็นสัญญากับปีกเพิ่มเข้ามาอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งนี่ก็คือความรู้สึกภายในของสโมสรลิเวอร์พูลณเวลานี้ที่กำลังเตรียมพร้อมแผนอยู่แล้วและตอนนี้ครับก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างน่าจะขึ้นอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วว่าจะทำตามข้อเรียกร้องได้หรือไม่ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับดิอาซต่อจากนี้ด้วย ส่วนเรื่องของตัวแทนนั้นแน่นอนว่าลิเวอร์พูลชื่นชมมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ตัวเลือกเดียวเพราะว่ามีสโมสรอื่นๆสนใจอยู่มากเช่นกันและทางลิเวอร์พูลของเราเองก็กำลังพิจารณาตัวเลือกอยู่หลายคนครับและก็น่าติดตามหากว่าดิอาซย้ายออกจริงตัวแทนของเขาจะเป็นใครด้วย และต่อเนื่องกับเรื่องราวของลุยส์ ดิอาซนะครับก็มีความคืบหน้าล่าสุดจากทางคริสเตียนฟอกนักข่าวชั้นนำจากบิลสื่อของเยอรมนีที่อัปเดตเข้ามาด้วยว่า บาเยิร์นมิวนิกมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับลุยส์ ดิอาซแต่ตอนนี้เหลือแค่เรื่องค่าตัวที่ต้องคุยกันให้จบระหว่างแชมป์บุนเดสลีกากับลิเวอร์พูลเท่านั้นบาเยิร์นถูกปฏิเสธข้อเสนอไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกมูลค่า 52 ล้านยูโร และครั้งที่ 2 ที่มูลค่า 67.5 ล้านยูโร แต่ตอนนี้บาเยิร์นกำลังเจรจาโดยตรงกับลิเวอร์พูลแล้ว พวกเขาต้องการหาทางปิดดีลนี้ให้สำเร็จ พวกเขาไม่ต้องการยื่นข้อเสนออีกซึ่งอาจจะถูกปฏิเสธได้ พวกเขามุ่งมั่นที่จะหาทางออกนี้ให้ได้โดยไวที่สุด หลังจากนั้นครับคริสเตียนฟ็อกที่เผยข้อมูลที่น่าสนใจเข้ามาก็คือบาเยิร์นพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับลุยส์ ดิอาซสูงถึง 14 ล้านยูโรต่อปี ตลอดระยะเวลา 4 ปีในสัญญาที่ย้ายไปอยู่บาเยิร์นอีกด้วยครับโดยต่อเรื่องนี้คริสเตียนฟ็อกได้เผยต่อว่า บาเยิร์นมิวนิกชัดเจนกับนักเตะคนนี้มาก พวกเขาต้องการเซ็นสัญญา 4 ปีกับดิอาซพร้อมให้รายได้รวมมากกว่า 14 ล้านยูโร หรือว่าตกประมาณ 12.1 ล้านปอนด์ต่อปี ผมได้ยินมาว่าที่ลิเวอร์พูลเขาได้รับรายได้สุทธิเพียงแค่ 2.7 ล้านยูโร หรือว่าตกราวๆ 2.3 ล้านปอนด์ต่อปีเท่านั้น ซึ่งก็ต่ำกว่ารายได้ที่เขาจะได้รับที่บาเยิร์นมิวนิกอยู่มากโขเลยล่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาต้องการจะย้ายมายังบาเยิร์นมิวนิกเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองจะได้รับการชื่นชมมากกว่าเป็นพิเศษ และก็อย่างที่เรารู้ว่าอย่างน้อยที่สุด ความนิยมในตัวนักฟุตบอลก็มักจะขึ้นอยู่กับเงินค่าเหนื่อยเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วนี่ มาต่อกันที่อัปเดตสถานการณ์ในตำแหน่งกองหลังของทีมนะครับโดยล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ให้ความเห็นที่น่าเชื่อถือจากแหล่งข่าวมาว่านักเตะในตำแหน่งกองหลังจะเป็นเป้าหมายต่อไปในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้โดยที่ทีมหงแดงของเราครับคาดว่าจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมเข้ามาใหม่หลังจากที่สโมสรเพิ่งจะปล่อยตัวจาเรลคอนซาไปให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก่อนหน้านี้ และนั่นจึงทำให้ต้องมีการเติมกองหลังตัวกลางเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคนเข้ามาสู่ทีมและตอนนี้ชื่อของมาร์เกฮีจากคริสตัลพาเลสก็ยังคงเป็นนักเตะที่ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากแม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆณตอนนี้ก็ตามครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ต่อไปซึ่งตัวของทางเกฮีนะครับก็อยู่ในสัญญา 12 เดือนสุดท้ายกับคริสตัลพาเลสแล้วด้วยและก็ได้ปฏิเสธที่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันครับ ทั้งนี้ครับทางโรมาโน่ก็ยังยืนยันเข้ามาด้วยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะขายอิบราฮิมาโกนาเต้ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้และทางลิเวอร์พูลเองนะครับก็ยังมีความคาดหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้ได้สำเร็จในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้อีกด้วยซึ่งแน่นอนว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนนะครับก็ชื่นชอบในตัวของโกนาเต้เป็นอย่างมากและก็กำลังมีการหารือกันภายในกับฝ่ายบริหารแต่มันก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งทีมหงแดงของเรานั้นก็ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้นักเตะรายนี้ออกจากทีมไปนั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ 24 กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ